เงินนี้เป็นเงินที่คนใช้ไม่ได้จ่าย คนจ่ายไม่ได้ใช้ คนจ่ายไม่ได้ใช้นี่ก็คือภาษีของพี่น้องประชาชน แต่คนใช้ จะต้อง มีระเบียบวินัย
ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว สามทีวี เอาไว้เลย อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว สามทีวี ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว สามทีวี ได้แล้วที่ ไลน์ แอดสามารถสแกน คิว อาร์ Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว สามทีวี หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า แอท เจ็ดแปดสอง อี เอฟ แอล ยู แอล แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว สามทีวี ได้เลยนะครับ
กับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ กระผมจิรายุห่วงทรัพย์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตสิบหกคลองสามวาพรรคเพื่อไทยในฐานะฝ่ายค้านติดตามตรวจสอบการใช้งบประมาณแผ่นดิน ท่านประธานที่เคารพครับเมื่อช่วงเช้านั้นผมได้อภิปรายไปบ้างบางส่วนแล้วนะครับว่า เงินนี้เป็นเงินที่คนใช้ไม่ได้จ่าย คนจ่ายไม่ได้ใช้ คนจ่ายไม่ได้ใช้นี่ก็คือภาษีของพี่น้องประชาชน แต่คนใช้ จะต้อง มีระเบียบวินัยแล้วก็ติดตามให้มันเข้มข้นขึ้น ท่านประธานที่เคารพครับผมได้แปลตัดในมาตราสี่นี้ไปทั้งหมด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจริงๆแล้วดูจากรายละเอียดเนี่ยนะครับเพื่อนสมาชิกหลายท่านนั้นก็แปลจำนวนตัวเลขกันค่อนข้างมาก คงจะเป็นเหตุผลที่ล้อกันไปลักษณะคล้ายกันก็คือว่า รัฐบาลนี้ขาดวินัยทางด้านของการเงินการคลัง แล้วก็ขาดวินัย รวมทั้งฝีไม้ลายมือในการบริหารราชการแผ่นดินอย่างต่อเนื่อง จึงจำเป็นต้องตัดลดงบประมาณลง เนื่องจากขณะนี้รัฐบาลกำลังส่ออาการ บักโกรกไส้แห้งถังแตก ก้นขาด ซึ่งสี่ประเด็นที่ผมว่านี้ไม่ได้อยู่ดีๆมาพูดลอยๆท่านประธานครับ ดูได้จากงบประมาณรายจ่ายประจำปีหกสามล่าช้าไปหกเดือนก็พอทำเนาได้ ตอนนี้ก็มีประเด็นเรื่องของเงินงบประมาณที่บอกว่าจะไปจ่ายปกครองท้องถิ่นบ้างเบี้ยผู้สูงอายุบ้าง แล้วก็เงินต่างๆที่ไม่สามารถที่จะเบิกจ่ายทันหนึ่งตุลาคมได้บ้าง ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลครับที่จะต้องชี้แจงให้กับพี่น้องประชาชน แต่เหตุผลที่ผมบอกว่าต้องตัดนั้นเนี่ย เนื่องจากเจ็ดปีที่ผ่านมาท่านประธานที่เคารพครับ ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ของประเทศไทยนั้น ท่านได้มีบุญวาสนาอย่างยิ่งนะครับ ที่ท่านได้ใช้จ่ายเงินแผ่นดินไปแล้วเจ็ดปีเนี่ยประมาณยี่สิบล้านล้านบาทครับ ย้ำนะครับยี่สิบล้านล้านบาท เพราะฉะนั้นการที่ตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปี สามจุดสาม ล้านล้านบาทในปีงบประมาณหกสี่นั้น ฝ่ายค้านไม่เห็นด้วยครับ เนื่องจากไม่ใช่ว่าตั้งกันมาปีที่แล้ว สามจุดสองแปด ปีนี้จะไปตั้งน้อยกว่าเดี๋ยวจะเสียฟอร์ม หาได้เป็นเช่นนั้นไม่ มันต้องดูภาวะเศรษฐกิจทั้งหมดครับที่เกิดอาการบักโกรกไส้แห้งถังแตกก้นขาดเนี่ย มันเป็นอะไรบ้าง เดชะบุญครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ท่านก็ได้กระโดดเรือ ลงไปเป็นที่เรียบร้อยท่านปรีดีดาวฉาย ถ้าท่านอยู่ผมก็อยากจะถามท่านเหมือนกันครับว่า เวลาท่านตั้งงบประมาณขาดดุลเนี่ย ท่านก็ต้องประมาณการใช่ไหมครับว่าเงินนั้นจะหามาจากไหน เครื่องยนต์สี่ตัวของประเทศดับไปเกือบทุกตัวแล้วเนี่ย ท่านควรจะปรับลดงบประมาณลงหรือไม่อย่างไร แต่งบประมาณหกสิบสี่ที่เรากำลังพิจารณาในขณะนี้ท่านประธานครับ หาได้ทำเช่นนั้นไม่ ต้องกลายเป็นภาระหน้าที่ของคณะกรรมาธิการที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ครับไปตัดลดงบประมาณเพื่อนำไปโปะในส่วนต่างๆ แต่ดูจากตัวเลขแล้วก็ไม่เยอะครับ ก็ยังคงตัวเลขไว้อยู่ประมาณนัก สามจุดสองแปด ล้านล้านบาท แต่เวลาท่านประมาณการหาเงินได้ท่านบอกว่าจะหาเงินได้ประมาณนัก สองจุดแปด ล้านล้านบาท ดีดลูกคิดกดเครื่องคิดเลขแล้วก็หมายความว่าขาดดุลอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด แสนล้านล้านบาท หกถึงเจ็ด แสนล้านบาท ท่านประธานที่เคารพครับ พอไปดูตัวเลขเนี่ยนะครับทำไมผมจึงต้องไปตัดลดงบประมาณลงขนาดนั้น จริงๆแล้วมีงบใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเยอะตั้งแต่วาระที่หนึ่งผมไม่ลงรายละเอียดแล้วล่ะ ยกตัวอย่างเช่นงบบูรณาการครับ ใช้วิธีการไปตัดงบลงอยู่ประมาณสักห้าล้านบ้างสิบล้านบ้าง ท่านประธานจำได้ไหมครับสองเดือนที่แล้วผมอภิปรายไปครับว่ามีประเทศไทยประเทศเดียวครับที่เห็น ตัดงบประมาณหกแสนกว่าบาท เพื่อเอาไปโปะรวมกันเป็นงบบูรณาการทำให้ดูเหมือนกับว่ามีการตัดลดงบประมาณ อย่างนี้เขาเรียกว่าเล่นลิเกนะครับหรือว่าปาหีท่านประธานครับ ที่ผมอยากจะบอกต่อไปก็คือว่า คณะรัฐมนตรีหรือรัฐบาลชุดนี้ที่ผมจำเป็นต้องแปรยติตัดถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เพราะว่า นอกจากท่านจะหารายได้ไม่เก่งแล้วเนี่ยนะครับ ท่านยังหารายได้ไม่เป็นด้วย ปีหกสามนี่ขาดดุลงบประมาณไปถึง สี่จุดหกเก้า แสน ล้านบาท แล้วก็ไปกู้ชดเชยปะผุไปอีกเนี่ยประมาณอีก สองจุดหนึ่งสี่ แสนล้านบาทครับ ปีที่แล้วเนี่ยท่านประธานครับกู้ชนเพดานอยู่ประมาณ หกจุดสาม แสนล้านบาท แล้วผมบอกได้เลยนะครับว่า เดี๋ยวปลายปีก็จะมาอีกครับขอเพดานกู้เงินกู้เข้ามาอีก นี่ยังไม่รวมการกู้เงินเพื่อใช้ในสถานการณ์โควิดที่ท่านเคยขอในสภาแห่งนี้ไปอีก หนึ่งจุดศูนย์ ล้านล้านบาท เอาล่ะท่านอาจจะบอกว่ามาจากธนาคารบ้าง มาจากการกู้ในต่างประเทศบ้างก็สุดแท้แล้วแต่ แต่ในสมัยนี้เนี่ยไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับที่เวลาเขาบอกว่าใครไปกู้เงินเขาบอกว่ามีเครดิต แต่ถ้ารัฐบาลไทยไปกู้ในต่างประเทศหรือว่ากู้ในประเทศเนี่ยคำว่ามีเครดิตมันจะชักเริ่มลดน้อยลงครับเขาเรียกว่ากู้พร่ำเพรื่อ ถ้าท่านประธานเนี่ยนะฮะมากู้เงินผมหมื่นนึงเนี่ยผมรีบให้สองหมื่นเลยฮะดูดีมีเครดิต แต่ถ้าท่านประธานมากู้แล้วกู้อีกกู้แล้วกู้อีกกู้แล้วกู้อีกจนไม่รู้ว่าท่านประธานจะหาเงินที่ไหนได้เนี่ย เครดิตมันไม่มีหรอกครับ Standard and Poor เอส แอนด์ พี Moody Investor Service เขาจะให้คะแนนประเทศไทย ผมเชื่อเลยครับว่าไตรมาสสุดท้ายก็ลบลงลบลงอยู่เสมอ เวลาฝรั่งมังค่าเขาก็ผ่านพวกบริษัท เอส แอนด์ พี พวก Moody Investor Service เนี่ยแหละครับท่านประธานครับ ผมอยากจะบอกผ่านไปยังคณะรัฐมนตรีและตอกย้ำนะครับ ว่า ปีหกสี่เนี่ยเหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนก็จะสิ้นปีและเป็นช่วงที่คนใช้เงินครับเป็นช่วงที่ประชาชนทั่วโลกเกิดการขับเคลื่อนด้านกระเป๋าตังค์ท่านประธานครับ ตุลาพฤศจิกาธันวามกราเป็นช่วงคนใช้เงินอากาศดีอยากชับอยากใช้สอยอยากท่องเที่ยว เมื่อมาเที่ยวไม่ได้เราก็รู้กันดีครับแต่รัฐบาลนี้ต้องกู้เงินมาปิดหีบงบประมาณที่ตั้งแบบขาดดุลไว้อีกเนี่ยนะครับประมาณ เจ็ดจุดสอง แสนล้านบาทครับ เนี่ยฮะ คือถ้าในสถานการณ์โควิดแบบนี้หลังโควิดที่ยังไม่ออกมาตรการอะไรกันมาอย่างชัดเจนจนเป็นเหตุให้นักลงทุนเขาคาดการณ์ได้ว่าประเทศไทยจะเดินไปทางไหนเนี่ย ผมไม่เห็นด้วยเลยครับที่ท่านจะใช้งบประมาณแบบขาดดุลจำนวนมหาศาลเช่นนี้อีก มันจะเลยเถิดไปถึงข้าราชการประจำ ที่เขาต้องทำงานนะครับผมเคยพูดไว้เดี๋ยวจะเกิดการดุลราชการครับ ในสมัยจอมพลป.ก็เคยทำแล้วนะครับดุลราชการก็คือต้องให้ข้าราชการออก เนื่องจากต้องไปจัดงบประมาณแบบสมดุลหรือว่าเกินดุลเพื่อให้เงินในประเทศนั้นมันหมุนเวียนได้ อันนี้จะเป็นปัญหาต่อไปในอนาคตครับ ท่านประธานครับผมย้ำนะครับว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เป็นของพี่น้องประชาชน รัฐบาลพึงสำนึก และพึงคิดอย่างรอบคอบโชว์ฝีไม้ลายมือให้กับพี่น้องประชาชนได้ฟังครับว่านับจากนี้ท่านจะหาเงินเข้าประเทศได้ด้วยวิธีการไหนขอขอบพระคุณท่านประธานครับ